ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งที่ตึกแดงในงบ 1,000 บาท ซึ่งฟ้าเนี่ยชอบไปช็อปที่ตึกแดงอยู่แล้ว มันคือบางซื่อจังชั่นแต่ว่าทุกคนก็จะเรียกกันว่าตึกแดงตรงจตุจักรนะ มันจะมีของมือสอง มีพวกของ rare item ต่างๆ ขายในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าแบบวินเทจมือสองแบบของน่ารักน่ารักที่แบบเรารู้สึกว่ามันแบบมัน special แล้วมันดีมันเป็น sustainable fashion ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ วันนี้มีงบ 1,000 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ลุคอะไรบ้าง โอเค ลุคแรกนะคะก็คือชุดที่ใส่อยู่นี่แหละแต่ว่าไปเติม prop มานิดนึงนะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะเสื้อ crop ที่ทำจากผ้าเก่านะคะ ก็เอามาตัดเป็น crop น่ารักคือใส่เป็นกั๊กแบบนี้ก็ได้แล้วสวมเชิ้ตทับงงสวมเชิ้ตไว้ข้างในแล้วใส่ตัวนี้ทับก็จะแบบเป็น mood ประมาณนี้ หรือว่าจะใส่เปล่าๆก็ได้ฟ้าว่ามันน่ารักมากตัวนี้ได้ในราคาได้ไหนได้มาในราคา 200 บาทนะคะ คือผ้ามันนิ่มมากทุกคน แล้วก็แบบทรงมันดีไม่อึดอัดอะไรเงี้ยคือใส่ได้หลายแบบดี แล้วก็กางเกง 290 บาทนะคะอันนี้ก็แบบทรงสวยนะคะเป็นสีโทนเขียวเหมือนกันเลยเพราะรู้สึกว่าจับมา match ด้วยกันแล้วมันล้อกันดีเป็นลายสกอตเหมือนกัน แล้วก็แบบเป็นเขียวคนละโทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กางเกงคือแบบดีทุกคนเอวพอดีเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้มันคือเนื้อคู่ของฉันเอง แล้วก็จับ match กับนั่นแหละเสื้อเชิ้ตข้างในใช่ไหมแล้วก็ใส่หมวกนิดนึงให้ดูแบบอู้แต่งตัวหน่อย แล้วก็กระเป๋าโทนสีน้ำตาลเข้ากัน แล้วก็รองเท้าผ้าใบโทนแบบเนี่ยโทนน้ำตาลน้ำตาลเขียวๆเข้ากันนะคะ ก็ได้ลุคประมาณนี้มีความญี่ปุ่นนิดๆวินเทจหน่อยๆรู้สึกว่าน่ารัก ลุคต่อไปนะคะนี้เป็นลุคที่ราคาดีมากและของก็ดีมากเช่นกัน I love เสื้อตัวนี้นะคะมันเป็นเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆโคร่งๆเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแขนสั้น ราคา 100 บาททุกคนมันดีมากแล้วผ้ามัน <laughs> ไม่รู้จะบอกไงผ้ามันนิ่มและทรงแบบทิ้งตัวดีเห็นป่ะมัน cutting ก็ดูดีมากแบบดูดิอะไรก็ไม่รู้งงคือดีอะแล้วราคา 100 บาท และกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงลายสกอตแล้วเป็นกระดุมหน้าอย่างเงี้ยมันน่ารักมากเว้ยคือกระดุมแบบดีสีก็ดีเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลที่ฟ้าชอบนะคะ ก็คืออันนี้ 150 บาท ก็คือเสื้อกับกระโปรงรวมกัน 350 บาทเลยทุกคน เอ้ย 250 บาทที่บวกเลข ขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะ 250 บาท มันถูกมาก แล้วก็แบบมันของมันดีทุกคน แล้วฟ้าก็เลยเอามา match นะคะ กับกระเป๋าคาดเอวเป็นแบบกระเป๋าสีดำอะไรเงี้ย ให้มันดูแบบมีความเท่ขึ้นมานิดนึง เพราะชุดมันแอบแบบหวานเนาะ แล้วก็รองเท้าเป็นเหมือนกันนะคะ หุ้มข้อสีดำอะไรเงี้ยให้แบบ match กับกระเป๋า มันก็แบบช่วยเบรกความหวานของชุดได้นิดนึง น่ารักอ่ะ ชอบมาก และลุคสุดท้ายนะคะได้มาเป็นเสื้อยืดตัวนี้ เป็นลายน้องสิงโตทะเลหรือเปล่าหรือน้องคือตัวอะไรแต่ชอบเพราะว่าน้องเป็นสัตว์แบบน่ารักแล้วคือมันแบบสกรีนเป็นโทนสีขาวดำอะไรเงี้ยฟ้าชอบมันสวยดีนะคะ คือน่ารักอันนี้ได้มา 250 เอ๊ะบอกไปยังเออนั่นแหละ250 บาทแล้วมันเป็นเสื้อแบบไซส์แบบ oversize นิดๆพอดีตัวฟ้าเห็นว่ามันไม่ได้ดูใหญ่เกินไปหรือเล็กจนแบบแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วก็ฟ้าเลยเอามา match กับกางเกงแบบเป็นลายคล้ายๆมัดย้อมนะคะ สีแบบสบายๆโทนสว่างอะไรเงี้ยเป็นแบบน้ำตาลฟ้าๆแล้วก็ใส่หมวกแบบโทนใกล้ๆกันนะคะ เป็นโทนเย็นๆนิดนึงแล้วก็เลือกรองเท้ามาเป็นผ้าใบที่เป็นโทนสีใกล้ๆกันเห็นปะน้ำตาลสว่างแล้วก็สีฟ้าให้มันลิงก์ๆกันอะไรอย่างงี้แล้วก็กระเป๋าผ้าสักใบหนึ่งดูเป็นสาวรักโลก <laughs> อุ้ย โลกอาจจะไม่รักเรา คือเวลาเราไปเดินพวกแบบตลาดของมือสองหรือว่าไปเดินแบบตึกอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีของมือสองเยอะๆฟ้าว่ามันจะมีฝุ่นมีอะไรติดมาด้วยทุกคนสังเกตใช่ไหมมันจะมีความแบบว่ารู้สึกได้ว่ามีอาการนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับฝุ่นเกี่ยวกับร่างกายมันแบบมันจะรู้สึกได้ แล้ววันนี้ไปฟ้าไปเดินตลาดร้อนด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบไปเจอแดดเจอมลภาวะเจออะไรต่างๆ <laughs> เจอมลภาวะเจอคำศัพท์ที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะจะเข้าขายของหรือเปล่าใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะขายของทุกคนแต่ว่าอันนี้มันแบบมันดีจริงๆอยากจะแนะนำเพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเราต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาใช่ป่ะแล้วบางทีบางคนเหงื่อออกก็แพ้อีกอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมันไม่ดีต่อผิวเวลาเรากลับมาบ้านเราก็ควรรีบล้างหน้าให้สะอาดนะคะซึ่งตัวที่ฟ้าใช้เนี่ยเป็นตัว cleansing นะคะของ Corine de Farme นะคะ Bio Organic Micellar Water ซึ่งเป็น cleansing สูตรออร์แกนิกทุกคนแล้วเขาเป็นเวชสำอางจากฝรั่งเศสอีกด้วยนะคะอันนี้คือบอกเลยว่าคนที่แพ้ง่ายหรือว่าแพ้ง่ายมากก็สามารถใช้ได้คือสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวแบบจริงๆอ่ะมันดีนี่ทุกคนขออวดหน่อยนี่เขาได้
สัญลักษณ์ Ecocert
นะคะจากองค์กรคอสมอสในประเทศฝรั่งเศสที่มีการควบคุมส่วนผสมที่แบบเสี่ยงต่อการแพ้ส่วนผสมจากฟาร์มออร์แกนิกคือไม่มีการใส่สารเคมีในดินหรือน้ำแน่นอนแล้วเขาเก็บด้วยมือทุกคนคือถ้าเทียบกับ cleansing ตามท้องตลาดทั่วไปใช่ป่ะอันนี้คือต้องบอกเลยว่ามันแบบออร์แกนิกแบบมากๆจริงๆคือมั่นใจได้เลยว่าแบบไม่แพ้แน่นอนนึกออกไหมโคตรดี อย่างตัวนี้เนี่ยฟ้าใช้มาก็คือหลังจากทำเลสิกมาก็เริ่มใช้ตัวนี้เลยนะคะ คือเหมือนจริงๆอ่ะมันก็ใช้อะไรก็ได้แต่ฟ้ารู้สึกว่าอยากให้มันอ่อนโยนต่อผิวแบบให้มันแบบดีต่อผิวด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือฟ้าใช้แล้วรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นนะคะ ไม่ระคายเคืองเลยบริเวณรอบดวงตาก็สามารถใช้ได้ แต่อันนี้ก็คือหลังจากถึงกำหนดที่แบบทำได้แล้วนะนึกออกไหมถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่หมอบอกว่าล้างหน้าได้แล้วนะ แต่เราก็ยังแบบอยากให้มัน sensitive กับผิวอยู่ อย่างตัวนี้มันช่วยแบบดูดซับสารพิษ มันช่วยแบบทำให้ผิวเราแบบดีอ่ะทุกคน คือเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับช่วงนี้จริงๆอะไรเงี้ย คือฟ้าใช้แล้วรู้สึกผิวสะอาดสดชื่น ชุ่มชื้นไม่ระคายเคืองเลย ซึ่งมันแบบมันดีมากๆ อันนี้คือเหมาะมากๆสำหรับทุกสภาพผิวจริงๆทุกคน คนเป็นสิว คนแพ้ง่ายมาก คนแพ้ง่าย ผิวมันผิวแห้งผิวอะไรแบบไหนฟ้าว่าสามารถใช้ได้จริงๆ เพราะมันแบบอ่อนโยน แล้วมันก็ทำความสะอาดได้ดีจริงๆอะไรเงี้ย ก็ ลองดูค่ะ ขายเก่งจริงเลยเนาะใดๆก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ 1,000 บาทที่ตึกแดง แล้วก็กลับมาล้างหน้าให้สะอาดสะอ้านสดใสสวยงาม ไปใส่เสื้อผ้าสวยๆกันนะคะ ก็ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรแบบนี้อีกหรืออยากพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้เหมือนเดิมนะคะ love ๆไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ bye.